เด็กจะแข็งแรงจะไม่แข็งแรงจะอยู่จะรอดจะอะไรคือเขาไม่สามารถการันตีอะไรให้เราได้เลยประมาณนี้ พอถึงวันที่จะต้องไปฟังผลค่ะทุกคนเป้กับแฟนเป้ก็ไปด้วยกัน2คนเนาะเสร็จแล้วเขาก็บอกกับเป้นะว่าแบบเขาเสียใจด้วยแต่ถ้าเราตั้งครรภ์ต่อไปเนี่ยเขาไม่สามารถการันตีอะไรให้เราได้เลยว่าลูกเราเนี่ยจะ อีกเดือนนึง2เดือนหรือ3เดือนระหว่างที่เราตั้งครรภ์หรือ4 5 6 7 8 9จนถึงคลอดเนี่ยคือเขาบอกว่าระหว่างนั้นคือเขาไม่สามารถตอบได้เลยว่าลูกเราจะมีชีวิตอยู่ไหมลูกเราจะปกติไหมลูกเราจะแข็งแรงไหมหรืออีก 2-3 เดือนถ้ามาตรวจอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเจออะไรมากกว่าที่เขาเห็นตอนนี้ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเต้นของหัวใจไม่ว่าจะเป็นอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็พยายามใช้คำศัพท์ง่ายๆแล้วก็อธิบายให้เราฟังอะไรประมาณนี้เนาะเป้เองเนี่ยก็รู้สึกว่าอึ้งๆแล้วแหละแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันเริ่มทำใจได้แล้วอะไรแล้วแต่ว่า ก็มันจะต้องถึงจุดที่เราจะต้องเลือกไงทุกคน อันนี้เป้ก็เลยแบบพยายามยื้อพยายามถามหมอแหละว่าคือไปตรวจที่อื่นอีกได้ไหมหรือว่า มีอะไรที่สามารถทำให้เราแบบมั่นใจได้กว่านี้ไหมว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งครรภ์ต่อไปเนี่ยเด็กอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้หรือว่าเด็กจะมีทางรักษาหรือเด็กอาจจะไม่แบบแย่อย่างที่เราคิดกันก็ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือเป้ก็พยายามถามพยายามที่แบบ ก็ลูกเราอะเนาะพยายามที่จะถามรายละเอียดให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยหมอเขาก็บอกกับเป้ว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่า อยากจะตั้งครรภ์ต่อเนี่ยก็ได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าในกรณีแบบนี้ถ้าเป้จะตั้งครรภ์ต่อเนี่ยก็ตั้งครรภ์ต่อไปได้แต่ว่าเขาไม่การันตีเลยว่าอีกเดือน2เดือนเขาจะเจอความผิดปกติอะไรหรือว่าหัวใจลูกจะเต้นต่อไหมหรืออาจจะ คลอดออกมาได้ใช้ชีวิตได้แต่ว่าเด็กอาจจะเป็นเด็กนิทราไปหรือว่าเด็กอาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้พูดง่ายๆคือเด็กอาจจะพิการยังไงก็ไม่สมบูรณ์ยังไงก็ไม่แข็งแรงยังไงก็ไม่รู้หรือว่าการันตีไม่ได้เลยว่าเด็กเนี่ยจะมีชีวิตต่อไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็มาถึงจุดที่แบบเฮ้ยหมอไม่การันตีขนาดนั้นแล้วเราจะทำยังไงล่ะทุกคนคือเป้ก็ค่อนข้างที่จะเสียใจมากแล้วก็แบบ ก็ทำยังไงได้เราก็ไม่อยากให้เกิดเราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้แล้วก็ คุยกับแฟนหันหน้ามาคุยกับแฟนก็บอกหมอว่าขอเวลาแป๊บหนึ่งก็เลยคุยกันว่าเอ้ยยังไงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตกลงกันว่าถ้าเขาไม่การันตีขนาดนี้เราก็ต้องทำแหละอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะต้องมีการยุติการตั้งครรภ์แหละอะไรเงี้ยแฟนเป้ก็แบบโอเคเขาก็เข้าใจเขาก็เสียใจต่างคนก็ต่างเสียใจอะไรอย่างเงี้ยละค่ะเพราะว่าแหมลูกใครใครก็รักและอีกอย่างด้วยความที่เราก็หวังอ่ะเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะอย่างที่ทุกคนทราบกันเนาะว่าเป้ตั้งครรภ์ได้แป๊บเดียวแล้วลูกก็หลุดไปแล้วก็แท้งมีการแท้งไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาติดลูกคนนี้ใช่ไหมก็คือเขาไม่หลุดไงทุกคนแต่ว่าด้วยความที่เขาไม่แข็งแรงแล้วก็ด้วยความที่เขาไม่สมบูรณ์ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็ไม่สมบูรณ์แล้วก็หมอก็แจ้งมาแบบนี้เราก็ได้มีความจำเป็นที่จะต้อง ยุติการตั้งครรภ์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป้ก็เลยแจ้งกับหมอว่าก็ถ้าการันตีให้เป้ไม่ได้เลยแบบนี้เป้ก็ต้องทำเพราะว่ามีทางเลือกเดียว เราก็ต้องยุติการตั้งครรภ์เพราะว่าถ้าโอเคถ้าเขามีเปอร์เซ็นต์ให้เรานิดนึงว่าเฮ้ยมันจะรักษาหายหรือว่าเขา จะเกิดมาเป็นเด็กปกติได้แล้วก็รักษากันไปอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้บอกแบบนั้นไงทุกคนมันก็เลยทำให้เราแบบไม่มีความมั่นใจในตรงนี้แล้วทางคุณหมอเนี่ยเขาก็บอกกับเป้ว่าแบบคือถ้าเกิดว่ามันเกินกว่านี้แล้วเขาจะทำอะไรให้ไม่ได้แล้วนะสมมติว่าตั้งครรภ์ต่อไปอีกเดือนหรือ2เดือนเด็กอาจจะหัวใจเต้นไม่ครบ4ห้องหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะอะไรประมาณเนี้ยคือเขาก็พยายามพูดให้เราทำใจแหละ แต่ด้วยความที่ด้วยคนละภาษาด้วยเขา ต้องมีจิตวิทยาในการพูดกับเราด้วยเพราะว่าตอนนั้นเขาเห็นเราเสียใจมาก แล้วเขาก็เนี่ยแหละเขาก็ให้เราตัดสินใจเป้ก็บอกกับเขาว่าโอเคถ้าอย่างนั้นน่ะเป้ก็จะต้องทำการยุติการตั้งครรภ์แล้วเป้จะต้องทำยังไงต่อไปแล้วเป้ควรจะทำอะไรแบบไหนไหนๆก็จะยุติการตั้งครรภ์แล้วเป้ขออยากรู้เพศของลูกเป้หน่อยได้ไหมว่าแบบลูกเป้เป็นเพศอะไรเพราะว่าอย่างตัวเป้เองเป็นศาสนาพุทธอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเป้ทำบุญให้เขาเป้จะได้ทำถูกอะว่าเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายเป้ก็จะได้แบบ ศาสนาของเราอะเนาะก็จะได้แบบรู้ว่าจะต้องยังไงต่อเขาก็เลยบอกโอเคเพราะปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่บอกเพศคือถ้าเราตัดสินใจทำการยุติการตั้งครรภ์เนี่ยเขาจะไม่บอกเราเลยว่าเป็นเพศอะไรเพราะว่า มันจะมีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องถ้าสมมติว่าเราเนี่ยไม่อยากได้ลูกผู้หญิงแล้วเด็กในท้องดันเป็นผู้หญิงแล้วเราจะตัดสินใจง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างประมาณนี้นะคะทีแรกเขาก็แบบอึกๆอักๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่บอกแต่ด้วยความที่เราก็ขอร้องเขาว่าเราศาสนาพุทธเราอยากจะทำบุญให้เขาเผื่อเราจะต้องไปขอพรหรือว่าไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ทำถูกเขาก็โอเคเขาก็ไปดูให้ว่าลูกเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วพอเขาบอกมาโอ้ my god ทุกคนเป้แบบน้ำตาแตกมากเพราะว่าลูกของเป้เนี่ยเป็นผู้หญิง เขาก็บอกว่าแบบเธอเขาก็บอกว่าเธอได้ลูกผู้หญิงนะอะไรอย่างเงี้ยเป้ก็แบบร้องไห้ค่ะทุกคนคือร้องแบบหนักมากเพราะว่า เราหวังไงทุกคนเราอยากได้ลูกผู้หญิงอยู่แล้วเราอยากเลี้ยงเด็กผู้หญิงอยู่แล้วด้วยส่วนตัวนะ เราก็แบบมีความเสียใจมากขึ้นไปอีกทุกคนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วคุณหมอเขาก็แบบให้เราแบบทำใจแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยคุยกับเราว่าโอเคนะเราตัดสินใจแบบนี้แล้วนะอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เป้ก็เลยถามหมอแหละว่าเป้ควรที่จะทำยังไงต่อเขาบอกว่าคือวันนี้เขาทำอะไรไม่ได้แต่เขาจะต้องหาโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกที่สามารถจะทำเรื่องพวกนี้ได้ให้เร็วที่สุดเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับหลวงและอีกอย่างเป้จะบอกว่าทำที่เนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะเพราะว่า เราทำกับหมอทุกอย่างเลยหมายถึงว่าเราดำเนินการแบบถูกต้องทุกอย่างแล้วก็มันเป็นสิทธิ์ที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะยุติหรือว่าเราจะไปต่ออะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ทางกฎหมายเขาแล้วถ้าเห็นว่าแบบเอ้ยเรามีจุดประสงค์แบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ผิดกฎหมายนะในส่วนของทางต่างประเทศนะคะเขาก็โทรมาบอกกับเป้ว่าเขาหาโรงพยาบาลให้ได้แล้วนะเดี๋ยวเธอไปที่คลินิกตรงนี้นะแล้วก็เขาให้ที่อยู่มาคือด้วยความที่เราตัวคนเดียวด้วยแหละอยากจะบอกว่าแบบคือเราทำอะไรด้วยตัวเองทุกอย่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากสำหรับชีวิตเป้นิดนึงตรงที่ว่าด้วยภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือรับโทรศัพท์อย่างเงี้ยใช่ไหมเป้ก็แบบเขาบอกที่อยู่มาคือแล้วมันอยู่ตรงไหนของมิวนิกแล้วมันอยู่ตรงไหนของเมืองนี้แล้วเป้จะต้องไปยังไงอะไรแบบไหนแล้วก็คือด้วยความที่เราไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องนี้เลยก็ค่ะพอได้ที่อยู่มาปุ๊บไม่รู้สะกดถูกหรือสะกดผิดแหละแต่ว่าก็จดที่อยู่มาเบอร์โทรเขาก็ไม่ให้นะทุกคนเป้ก็เลยไป search ใน Google ว่าอีที่อยู่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป้ก็ลองเปิด Navigator แล้วก็ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป้ก็นั่งรถไฟไปค่ะก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วพอ วันที่เราไปปุ๊บไปพบคลินิกที่จะต้องเอาทำเรื่องยุติการตั้งครรภ์อย่างเงี้ยค่ะพอไปพบเขาปุ๊บเขาก็แบบ มีหมอมานะแล้วเขาก็แบบเช็คประวัติเรานู่นนี่นั่นแล้วเขาก็ให้เราไปคุยกับหมออีกรอบนึงค่ะแล้วก็หมอก็จะอธิบายแหละว่าต้องทำอะไรแบบไหนมั่งขั้นตอนมันเป็นยังไงเขาก็บอกหมดแล้วก็หมอที่นี่ดีอย่างนึงค่ะเขาก็ถามว่าเราเป็นคนประเทศอะไร เป้ก็บอกว่าเป้เป็นคนไทยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็นั่นแหละเขาก็พยายามที่จะหาข้อมูลเป็นภาษาไทยมาให้เราอ่านอะไรประมาณนี้ค่ะด้วยมันเซนซิทีฟเรื่องพวกนี้ด้วยเขาอยากให้เราเข้าใจ มากที่สุดด้วยว่าในการทำแบบเนี้ยมันจะต้องแบบคือนะความเสี่ยงความเป็นความตายมันก็เราก็ตอบไม่ได้ใช่ปะ เสร็จแล้วเขาก็ให้เราเซ็นเอกสารนู่นนี่นั่นนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะดู ให้เขาจะดู Termin ให้อีกทีนึงว่าวันไหนที่เราจะต้องไปทำ อ่ะ เสร็จแล้วเขาก็หายไปพักนึงเขาก็บอกกับเป้ว่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเลยนะเพราะว่าเด็กเริ่มโตแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะทำไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเขาก็ให้เป้เนี่ยเซ็นเอกสารแล้วก็นัดเป้ว่าเฮ้ยตอนเช้าเนี่ยก็คือคืนนี้ห้ามกินน้ำคืออดอาหารอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเพื่อที่จะทำการOP ก็คือหมายถึงว่าทำการเอาออกอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีการขูดมดลูกด้วยอะไรด้วยแล้วก็ เนี่ยค่ะประมาณนี้เขาก็ให้ยา น่าจะเป็นยา ขับเลือดหรือเปล่าเป็นไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกแต่เขาก็อธิบายให้ฟังว่าเดี๋ยวยาเม็ดเนี้ยเธอจะต้องไปกินนะคืนนี้เวลาเท่านี้กินเสร็จเนี่ยมันอาจจะมีเลือดออกนะถ้าเกิดว่ามันมีเลือดออกเยอะมากก็ให้โทรมาเบอร์นี้อะไรอย่างเงี้ย